Step by Step อ่ะ
ครับ
เราจะมีการต่อยอดอะไรยังไงบ้างอัพ
เนี่ยแหละครับ ใกล้แล้วนะครับ fan meet นะครับ เป็นมาในธีม outing นะครับสำหรับ Step by Step Fan Meeting นะครับผมก็สามารถไปร่วม outing กันได้นะครับ วันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ เปิดขายบัตรวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคน ขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะ เชิญชวนทุกคนมา outing ไปด้วยกันนะครับ
ทำไมเราเลือกทีมเป็น outing สำหรับงาน fan meet ของ Step by Step
ก็ด้วยความที่บอกว่าStep by Step มันเป็นเรื่องของแบบว่าการทำงานในออฟฟิศเนาะการแบบว่า
ก็ไป outing กัน
เราก็เลยอยากจะเอ้ยหรือว่าเรารวบรวมคนในออฟฟิศไป
ที่ อ่า
outing กันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบว่าสนุกสนาน
ทีมงานก็จะเป็นลักษณะการไป outing ของกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างนี้เลยเหมือน
ใช่ครับ แต่ว่าโครงสร้างจะเป็นยังไงอันนี้ต้องขออุบไว้ก่อนเพราะว่า พวกเราคิดกันมานานครับผมก็ขอให้มันเป็นเซอร์ไพรส์ก่อน
งั้นแสดงคนที่แบบอยากไปร่วมงานนี้ก็ต้องเตรียมตัวไปเลยสำหรับการไป outing
เตรียมตัวได้เลยครับผมก็ไป outing นี่แล้วแต่คนเลยนะว่าอยากไปทำอะไรบ้างบางคนก็อยากไปสนุกกับเพื่อนบางคนอยากไปหาของกินอร่อยๆบางคนอยากไปเปลี่ยนที่นอนเฉยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
มีหมด
ไม่ใช่แล้ว
ได้หมดรองรับหมดครับผม
มันจะมีความพิเศษอะไรไหมฮะสำหรับ fan meet อันนี้
อ่ะคือถ้าถามว่า พิเศษมันก็ต้องพิเศษมันก็มีอะไรพิเศษอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าอาจจะต้องขออุบไว้ก่อนแป๊บนึงครับผม
อ่า มีการเตรียมพร้อมไปกี่ขนาดไหนแล้วสำหรับ
ก็เตรียมพร้อมอยู่ครับ ถ้าเมื่อกลางวันผมบอกว่า 51.75%
อันนี้คุณ 60อ่ะ
งั้นตอนนี้ 51.76% แล้วกัน
เพิ่มอยู่
พูดตอนกลางวันพูดไปแล้วครับ
จริงๆเอายิ้มก่อนก็ได้
อย่างพอพี่ อ่ะพี่หนุ่มก่อน ได้ได้เลยอย่างพอพี่อัพเดบิวต์การทำแบบรู้จักสำเร็จอะไรอย่างนี้มันดีใจขึ้นไหมคะหรือว่ามีโปรเจกต์ต่อไปเลยคะ
คือส่วนตัวก็ดีใจครับ ดีใจที่ ถ้าย้อนกลับไปเนาะ day one ก่อนที่เราจะเริ่มแบบก้าวเข้ามาลองทำหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าเคยพูดไว้ว่าเอออยากจะทำให้ดี ถ้าไม่ดีจริง ๆ ก็ไม่อยากจะปล่อยผ่านจริง ๆ อะไรเงี้ยใช้เวลานานมาก ใช้เวลาแบบ ใช้เวลาไปเยอะมากจริงๆการลงทุนเรื่องของเวลาก็ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ ลงทุนเรื่องอื่นๆอีกเยอะมาก แล้วก็ พอเราได้partner ที่ดีเนาะอย่าง D Hub House อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเรามี ความคิดที่ตรงกัน ก็คือถ้ามันยังไม่ดีจริง ๆ ก็จะไม่ปล่อยผ่านแล้วสุดท้ายมันก็ ออกมาเป็น ค่อยๆรัก step by step อย่างที่คนอาจจะได้ดูกันนะครับก็ พูดจริงๆว่านอกจากคำว่าดีใจแล้วมัน ส่วนตัวมันคือมันเหมือนมันภูมิใจ
Fulfill มาก
fulfill แบบว่าดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้ที่ ซีรีส์เรื่องนี้ได้ส่งผ่านความสุขไปให้คนดูหลายๆคน
แสดงว่าเราก็ภูมิใจกับมันมากแสดงว่าเรามั่นใจในการทำงานที่ต่อไปมากขึ้นเรื่อย
มั่นใจไหมความจริงแล้ว ระหว่างทางอย่างที่ได้พูดไปบนเวทีด้วยว่ามันก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะเหมือนกัน ก็ เจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆ ที่ทำให้เราได้แก้ปัญหาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าต่อไป มีโปรเจกต์หน้าที่จะทำ มันก็จะมีปัญหาใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเราก็จะเรียนรู้จากมันไปเรื่อยๆก็เชื่อว่า เราทำไปแค่เรื่องเดียวเอง ยังมีข้างหน้าอีกเยอะแยะมากมายให้เราได้ทดลองได้ลองเจอได้ล้มล้มใหม่ลุกใหม่ แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
แต่จากความสำเร็จของมันไม่ทำให้อัพแบบว่าเอ้ย เอาละ proud เรา proud มากขึ้นเราภูมิมั่นใจมากขึ้นในการที่จะก้าวเดินแบบอย่างมั่นคงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แค่เรื่องเดียวนะ <laughs> หรือว่ามันก็แบบว่าถามว่า มั่นใจมากขึ้นไหมก็มีความมั่นใจในส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเปิดรับว่าใน เขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่า สิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยว่าไม่ว่าจะดีหรือร้ายที่เราจะต้องเจอก็เตรียมพร้อมแล้วกันเรียกได้ว่าคิดว่าจะเตรียมพร้อมไปเรื่อยๆเพื่อรอ โอกาสที่ดีในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆด้วย
ยังไม่คิดว่าจะเริ่มต้นตอนนี้เลยอัพคือมันต่อยอด
ความจริงก็มีอยู่ครับผมมีอยู่มี
อืม
plan อยู่ครับผม
อืม
ในปีหน้า
มันกดดันไหมในการในผลงานต่อๆไปของเรามันรู้สึกว่า
เอออะไรกัน
กดดันครับกดดันกดดัน
จากความสำเร็จอืม
กดดันแต่ว่า มันก็กดดันอะ <laughs> ก็กดดันจริงๆแหละเขา ก็ ทำอะไรไม่ได้เนาะ
อ่า
มันก็ต้องกดดันอย่างนี้แหละถึงจะ
นะ
ดันตัวเองให้ก้าวต่อไปก้าวไปข้างหน้าต่อไป
push
อย่างงานเยอะขนาดนี้มันมีเวลาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออมีครับมีครับช่วงนี้ดีใจครับได้ออกกลับมาออกกำลังกายครับ <laughs> ได้มาออกกำลังกาย
ห่างไปกี่เดือน
แต่ผลงานซีรีส์ของเราที่เล่นกับที่อื่นก็กำลังจะออกมา on ออกมาเหมือนกันใช่ไหมครับมีเรื่อง
มีครับมีด้วยครับผมก็มีสตาร์ทอัพครับผม
สตาร์ทอัพใช่
มีสตาร์ทอัพครับ Startup Thailand
ตอนนี้ทับไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสตาร์ทอัพครับที่
ความจริงถ่ายเสร็จสักพักแล้วนะครับผมสักพักแล้วอยู่ในช่วงของ
เสร็จไปแล้ว จบ
post production อยู่
อ่าฮะปีนี้เราจะได้ดูกันแทนสตาร์ทอัพที่
อืมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าต้องอันนี้ต้องเช็คกับทาง
ทำ อืม
Exclusive Day
อืม ทางเขาไม่ได้ยังขอยังไม่ขอคิวอัพในการ PR มาแหละ
ขอแล้วหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
อ่าฮะ
<laughs> แต่ว่าก็มีไปลงเสียงมาแล้วครับ
อืม
ก็อยู่ในผมว่าอยู่ในขั้น post production ด้วยแหละครับแล้วก็
อืม
อย่างหนึ่งเหมือนแบบว่า ค่อนข้างงานเขาค่อนข้างละเอียดละเอียดมากจริงๆก็ดีใจแล้วก็
อืม
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าได้เล่นกับทั้งเบลเองเบลเขมิศรานะพี่เกรซพลพี่ก้อยอย่างเงี้ย
อืม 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 อ่าฮะ
แล้วก็พี่เชาแล้วก็อีกมากมายคือทุกคนแบบเก่งมากก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเออทุกคนแบบ
อืม อืม
รวมถึงทีมงานทุกคนคือมันละเอียดมากในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็น
อืม อืม เนี่ยเออ
feel ใหม่จริงๆเป็น feel ใหม่จริงครับ
อัพมั่นใจขนาดไหนว่าผลงานชิ้นนี้จะต้องออกมาดีแน่อะไรเงี้ย
คือ ผมมั่นใจในทีมงานทุกคนนะเพราะว่ามั่นใจว่าทุกคนแบบเต็มที่แบบเต็มที่จริง
อืมอืม อืม
ๆ เลยเพราะว่าบทมัน
อืม
ทั้งถ้าพูดถึงในฐานะนักแสดงเองตัวบทยากมากก็ยากมีความยากของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการสร้างแล้วกันการ production อย่างเงี้ยก็มีความยากของมันแต่ว่าทุกคนแบบ
อืม อืม production
คือทุกครั้งที่ไปกองหรือทุกครั้งที่ไปเจอทุกคนคือทุกคนใส่เต็ม100%แน่นอนครับผมก็ อยากให้เราติดตาม
จริงกดดันไหมอ่ะเพราะว่าจากความสำเร็จของต้นฉบับของเกาหลีที่แบบ success เออ
โอ้กดดันสุดๆ กดดันสุดๆก็ต้องทำการบ้านเยอะมากครับทำการบ้านเยอะมากจริงๆครับแล้วก็
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่ง IG ผมมีแต่ suggest post เป็นเรื่อง start up เร
เออื่
องแบบ tech ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เตรียมรับคำเปรียบเทียบไหมเพราะมันต้องมีแน่
ผมว่ามีอยู่แล้วล่ะครับมีอยู่แล้วล่ะครับก็น้อมรับทุก
เออ
feedback ครับผมก็ต่อไปเราจะได้ ใช้ทุก feedback ในการพัฒนาตัวเองต่อไป
อืม
โอเคขอบคุณนะ
เราจะได้ดูเร็วๆนี้นะปีนี้ได้ดูไหมคิดว่าปีนี้ได้ดูไหม
หวังว่าเช่นกันครับผม อะไรนะ
คิดว่าปีนี้ได้ดูไหม
ไม่แน่ใจเลยครับผมอันนี้ต้องเช็คกับทาง
ใช่จริง
ครับผมใช่
ปีหน้า
ครับก็ฝาก
ๆโอเคขอบคุณครับ
fan meet ด้วยนะครับวันที่
โอเคอ่ะ
18 พฤศจิกายนนะครับผมฝากมาด้วยนะครับ
แฟนนี้แฟนนี้แฟนนี้
ได้จ้า
อัพกดบัตรวันไหนกดบัตรวันไหนอัพ
กดบัตรวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
กดทางไหนก่อนบอกด้วย
อ่า กดทางไหนกดทางไหน
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
โอเค อ่าฝากด้วยนะ
ได้ทั้งไทยทิคเก็ตเมเจอร์และ thaiticketmajor.com
ไปที่เก็ต ย้ำไปก่อนเดี๋ยวเอาไปนี้
ฮะกดไปแล้ว
เออ
บ้าน่ะเรายังไม่ได้กดเลย
ไปดูกันด้วยโอเคไปดูกันด้วยกดบัตรด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ